สวัสดีครับผมตอนเย็นๆนะครับผมอีกสักคลิปเนาะ กับโมดูลตัวนี้นะครับผมตอนนี้คือผมกำลังหัดใช้อยู่นะครับโมดูลตัวนี้นะครับผมเนาะ ตอนนี้คือผมต่อกับแผง โซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับแผง540วัตต์นะครับผมโมโนฮาฟเซลล์นะครับต่อเข้ามาเลยนะครับต่อเข้ามาอย่างนี้นะครับผ่านเบรกเกอร์นี้นะครับผมเนาะ แล้วก็มาผ่านตัวนี้นะครับวัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะแล้วก็ต่อลงปั๊มน้ำนะครับนี่นะครับ เวลานี้ก็เป็นเวลา 4:30 นนะครับ เนาะก็แดดก็ไม่มีแล้วนะครับแดดไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ก็คือโวลต์ก็อยู่ที่ประมาณ29โวลต์นะครับผมวัตต์ก็อยู่ที่45 46 วัตต์นะครับผมแอมป์ก็อยู่ที่ 1.54 แอมป์นะครับที่ปั๊มน้ำกำลังกินอยู่ตอนนี้นะครับผมเนาะ นี่นะครับในหน้าจอของตัวนี้นะเป็นบอร์ดโมดูล ก็บอกว่าเป็น boost นะครับเป็น boost converter นะครับ boost MPPT นะครับ แต่ว่าผมพยายามนะครับกด boost ยังไงมันก็ boost ไม่ขึ้นนะครับผมเนาะ นะครับมันฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายนะครับ ก็ ผมเปิดกล่องไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็เลยมาทดลองใช้ดูนะครับวันนี้เนาะ ก็เลยตั้งค่าอะไรผมก็ยังตั้งค่าไม่เป็นเลยนะครับผมมีปุ่มอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนี่นะครับ เนาะ นะครับกดปิดกดเปิดก็เหมือนเดิมนะตั้งค่าอะไรก็แล้วนี่ครับตั้งค่า ก็ตอนนี้มันบอก30โวลต์นะครับกินกระแสอยู่ที่ 0.48 แอมป์นะครับผม วัตต์จะอยู่ที่ 14.38 วัตต์นะครับผมเนาะ แล้วก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมยังตั้งค่าไม่เป็นเลยนะครับผมไม่รู้ว่าตั้งค่ายังไงนะตัวนี้นะครับ วันนี้ก็เลยทดลองดูนะครับทดลองกับปั๊มน้ำดูนะครับปั๊มน้ำก็นี่นะครับผม นะครับเวลานี้ก็เป็นเวลาเย็นนะครับ 4:30 นนะ นี่นะครับ น้ำก็ออกอยู่นะครับผมน้ำออกอยู่นะ พระอาทิตย์ก็ไม่มีเลยนะครับผมพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะครับผมเนาะ นี่นะครับน้ำก็ออกอยู่นะครับผม นะครับเมื่อกี้นี้ผมต่อผ่านตัวแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับเข้ากับบอร์ดตัวนี้นะครับเข้าโดยตรงเลยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต่อจากแบตเตอรี่2ลูกนี้นะครับโดยต่อเป็นระบบ24โวลต์นะครับผ่านเบรกเกอร์แล้วก็เข้าตัวโมดูลเลยนะครับผมจะเป็นตัวโมดูลตัวนี้นะครับเป็น Boost Converter MPPT นะครับตัวนี้เนาะมันบอกอย่างนั้นนะในข้อมูลของมันนะครับผมเนาะแล้วก็ผ่านตัววัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า นะครับมันปั๊มน้ำมันจะแรงขึ้นไหมแล้วก็หน้าจอเนี่ยนะครับ ระหว่าง2ตัวนี้นะครับ มันจะ ความชัดเจนนะครับ ความแม่นยำความเที่ยงตรงนะครับเนาะตัวเลขที่บอกอยู่บนหน้าจอนะครับนะบอกไม่ว่าจะเป็นโวลต์วัตต์ กระแสนะครับผมมันจะตรงกันไหมนะครับผมแล้วก็ มันจะใช้งานได้นานไหมนะเดี๋ยวจะรีบเปิดนะครับผมเนาะเพราะว่า ปั๊มน้ำก็24โวลต์ตัวใหญ่นะครับผมเนาะแบตก็เป็นแบต12โวลต์นะครับผมเนาะ 7.2 แอมป์นะครับต่อกับปั๊มน้ำตัวนี้นะของ MTech ตัวนี้นะครับผมเนาะ24โวลต์นะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวไว้หลายหลายหลายครั้งแล้วนะครับผมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะลอง สับเบรกเกอร์ขึ้นนะครับเพื่อสังเกตนะครับผมเนาะว่าแรงดันแล้วก็กระแสมันจะกินเท่าไหร่นะครับอ่ะ เดี๋ยวสับเบรกเกอร์ขึ้นครับผมเบรกเกอร์ขึ้น มาแล้วครับผม แรงดันมาที่ 23.9 โวลต์นะครับอันนี้ได้ 23.7 นะครับ แอมป์จะอยู่ที่ 3 แอมป์4แอมป์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ6แอมป์แล้วครับ อันนี้ 8 แอมป์แล้วนะครับอันนี้ 9 แอมป์แล้วนะครับ เหมือนกันเลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมลองปิดดูดิ ให้มันทำงานเลยนะครับ เปิด มันก็ไม่ต่างกันนะเปิดปิดอะไรก็ไม่ต่างกันนะครับ เนาะ นี่นะครับผม เห็นไหมครับ ให้ อีกรอบนึงนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับ2จอนะครับดู2จอเลยนะครับผมเนาะ20โวลต์นะครับตอนนี้มันกินอยู่20โวลต์นะครับผมเนาะกินอยู่9แอมป์นะครับผมเต็มที่เลยนะครับผม สว่างปาล์มแบบเต็มที่เลยนะครับแบตเตอรี่2ลูกนะครับ นี่นะครับ ดูน้ำครับ น้ำออกเต็มท่อเลยนะครับผม ออกจวดๆเลยนะครับเต็มท่อเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับไม่เกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมเนาะผมถอดออกแล้วนะครับอันนี้คือต่อกับแบตเตอรี่นะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอกันอีกรอบนึงนะครับผมสองจอนี้นะครับผม เนาะอันนึงนะครับตัวหนึ่งกินอยู่20โวลต์นะครับอันนึงกินอยู่19โวลต์นะครับแอมป์จะอยู่ที่ 8.90 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับจะอยู่ที่8กับ8ถึง9แอมป์นะครับตัวนี้นะ แต่ตัวนี้จะนิ่งนะครับตัวนี้จะนิ่งนะครับ นะครับตอนนี้คือน้ำออกเต็มท่อนะ เต็มแม็กของมันเลยนะครับผมต่อแบบ ในระบบ24โวลต์นะครับแต่เป็นระบบแบตเตอรี่นะครับผมเนาะ เริ่มลดลงแล้วนะครับไฟเริ่มอ่อนนะเพราะว่าแบตเตอรี่มันไม่ได้เก็บไฟอะไรมากมายนะครับผมมันใช้ได้แป๊บเดียวนะ เพราะว่าผมไม่ได้ชาร์จเลยนะครับแบตเตอรี่ ครับ2ลูกนี้นะนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมเนาะ ฝั่งนี้นะครับจะโวลต์จะลดลงเหลือ18โวลต์แล้วนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ18โวลต์นะครับแอมป์ก็จะ ลดลงแล้วนะครับจะเหลือแค่8แอมป์นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะจะเหลือ7ถึง8แอมป์นะครับผมวัตต์ก็จะอยู่ที่145วัตต์นะครับเหมือนกันครับอันนี้ก็145วัตต์นะครับ เนาะตัวนี้จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับวิ่งตลอดนะแต่ตัวนี้จะนิ่งนะครับ วัตต์ก็เริ่มตกลงเรื่อยๆนะครับตามความจุของแบตเตอรี่นะครับผมเนาะน้ำก็ออกเต็มท่อนะครับ เนาะตอนนี้คือน้ำออกเต็มท่อเลยนะ กับปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊มยี่ห้อ MTech นะ ใช้มาเกือบจะปีแล้วนะครับ ผมตัวนี้เลยนะครับ MTech 380 วัตต์ 24 โวลต์นะครับผมเนาะ ที่แอมป์มันกินสูงสุดเลยนะครับ 15.83 แอมป์นะครับผมเนาะ นะครับผม ประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับ มันก็จะบอกหมดเลยนะครับ นี่นะครับ พี่มีแผงเดียวนะครับ 250 ถึง 410 10 วัตต์นะครับ แผงเดียวก็ต่อตรงเข้าเลยนะครับผม ไม่ได้มีปัญหานะครับผมเคยต่อให้ดูแล้วนะครับ กับแผงผมนะครับ 298 วัตต์ผมก็ต่อตรงเข้าเลยนะครับ เป็นแผงมือสองนะ หรือจะต่อแบบ 2 แผงนะครับผมเนาะ ต่อแบบขนานนะ อย่าอนุกรมนะครับผมเนาะ ให้ต่อแบบขนาน 2 แผงนะ ครับ ก็คือบวกลบใส่ลบบวกใส่บวกนะครับผมเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อย่าให้เกินนะครับโวลต์ DC อย่าให้เกิน 55 โวลต์ DC นะ ถ้าเกินเนี่ยคือไม่นะครับ เขาบอกว่าห้ามเลย ห้ามขนานแผงโดยเด็ดขาดนะครับนี่นะครับเฮ้ยห้ามอนุกรมนะครับ ห้ามอนุกรมแผงนะ ขนานได้อยู่ 2 แผงนะครับผมเนาะ นี่นะครับ แต่อย่าเกินนะครับ VOC นะครับ VOC 55 โวลต์ DC อย่าเกินนะครับผมข้อควรระวังก็ มีบอกหมดแล้วนะครับผมเนาะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ โวลต์ลดเหลือลง 17 โวลต์แล้วนะครับ 17.5 โวลต์นะครับ แอมป์ก็อยู่ที่ 7 7.86 86 83 82 นะครับ อันนี้จะอยู่ที่ 7.6566 นะครับ ประมาณนี้นะครับผม วัตต์ก็จะอยู่ที่ 130 ถึง แบตหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วครับผม บูตไม่ได้แล้วนะครับ แบตหมดนะครับผมเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตาหนุ่มด้วยนะ นะครับ ก็แบตเตอรี่ก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวขอเอาเบเกอร์ลงก่อนนะครับผมเนาะ เดี๋ยวแบตจะเสียเอานะครับผม อ่ะขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ